สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูตุ๊กตานะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เป็นไงคะสบายดีไหมคะ อ่าวันนี้ คุณครูจะมาสอนเรื่องเด็กดีมีวินัยนะคะ เด็กดีมีวินัยเป็นยังไงบ้างคะ อ่าอย่างเช่น ของใช้ของฉัน มีอะไรบ้างเอ่ยอ่า มี ผ้าเช็ดหน้า กระเป๋า รองเท้า ที่นอน แก้วน้ำนะคะ ทั้งหมดนี้เลยเป็นอุปกรณ์การใช้สำหรับพวกเราในโรงเรียนทุกวันทุกวันนะคะ เราจะเป็นเด็กดีมีวินัย เราจะเก็บของใช้พวกนี้ยังไงบ้างคะ เราเอามาโรงเรียนทุกวันนะคะอย่างเช่นกระเป๋า เราเอามาโรงเรียนไหมคะ เอามา แก้วน้ำเอามาไหมคะ เอามา ที่นอนเอามาไหมคะ เอามา รองเท้าใส่มา ผ้าเช็ดหน้าเอามาทุกวันนะคะ มาเสร็จแล้ว ของใช้พวกนี้เราต้องเก็บให้เป็นระเบียบนะคะอย่างเช่น ที่นอนที่นอนเก็บที่ไหนคะ อ่าที่นอนเก็บในที่ ไม่ใช่เอามาถึงปั๊บโยนเลยอย่างนี้ดีไหมคะ ไม่ดี ต้องเอาเก็บมาถึงเสร็จแล้วเข้าห้องเข้าห้องเสร็จแล้วเราก็เก็บที่นอนใส่ตู้ล็อกเกอร์ของเรานะคะมีตู้ล็อกเกอร์ของเราให้ใช้อยู่ พอกระเป๋ากระเป๋าล่ะคะกระเป๋าเราก็เก็บใส่ล็อกเกอร์เหมือนกันคุณครูจะให้ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ ของใครของตัวเองมีสัญลักษณ์ให้เป็นรูปการ์ตูน ของเด็กชาย น้องทาโร่ก็จะเป็นรูปแมวไอรีนก็จะเป็นรูปกระต่ายนะคะของอีของแก้วก็จะเป็นรูป นก จะมีให้ทุกคนทุกคนนะคะจำสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของตัวเองไว้ อ่าพอมาถึงเสร็จแล้วเราก็วางกระเป๋า กับที่นอนไว้ล็อกเกอร์ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าห้องทำไงคะ เราต้องถอดรองเท้า ถอดไว้ที่ไหนเอ่ย เราต้องถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวะชั้นวางรองเท้าหน้าห้องของของเรานะคะอนุบาลสองแล้ว จำห้องตัวเองได้แล้วนะคะอย่าหลงไปห้องอนุบาลหนึ่ง เราอยู่อนุบาลสองห้องคุณครูตุ๊กตารองเท้าต้องเก็บไปหน้าห้องถอดรองเท้าเสร็จแล้วนะคะต้องทำไง เปิดประตูเข้ามาเอาที่นอน อ่า ที่นอนกับกระเป๋าเอาใส่ล็อกเกอร์ของตัวเองจะมีล็อกเกอร์ไว้ให้เป็นล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ อีกอย่าง ผ้าเช็ดหน้า อ่าผ้าเช็ดหน้าของเรา สำหรับทำอะไรคะ สำหรับเช็ดหน้าเอาไปเช็ดรองเท้าได้ไหม ไม่ได้นะคะเช็ดหน้าอย่างเดียวพอเช็ดหน้าเสร็จแล้ว เอาเวลาเราตื่นนอนก็ก็ล้างหน้านะคะล้างหน้าล้างหน้าเสร็จแล้วก็ เอาไปเช็ดเช็ดแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปแขวนไว้คุณครูจะมีที่แขวนในห้องน้ำเป็นอันเป็นอันแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ให้เด็กด้วยนะคะเป็นรูปการ์ตูนรูปแมวเหมือนสัญลักษณ์ในล็อกเกอร์ของเรานะคะ เช็ดเสร็จแล้วเหลืออะไรอีกคะนักเรียนเหลืออ่าแปรงสีฟันยาสีฟันสำหรับแปรงฟันก่อน อ่า รับประทานอาหารหลังรับประทานอาหารเสร็จนะคะเราก็เก็บแขวนไว้เป็นที่ ให้แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คุณครูจะมีสัญลักษณ์ให้เหมือนกันนะคะจำของตัวเองไว้ แล้วอีกอย่างอะไรอีกคะแก้วน้ำแก้วน้ำก็จะมีสัญลักษณ์ให้เด็กๆนะคะเอาไปวาง ไว้ที่ ชั้นหน้าห้อง นะคะ ให้เป็นเรียบร้อยไม่ใช่มาโรงเรียนเสร็จแล้วปั๊บโยนกระเป๋าอย่างนี้เลยได้ไหมคะไม่ได้มันเป็นเด็กไม่ดีไม่มีระเบียบวินัยในการเก็บรักษา โยนที่นอนเลยได้ไหมไม่ได้นะคะ มันจะไม่ปิดระเบียบของเรามาโรงเรียนเราต้องแบบเด็กดีมีวินัยวินัยตั้งแต่อยู่บ้านแล้วกลับบ้านไปอย่างเงี้ยเราไปทิ้งรองเท้าเลยได้ไหม ทิ้งกระเป๋าเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะที่บ้านก็จะมีที่เก็บรองเท้าเหมือนกันที่เก็บกระเป๋าเหมือนกัน นะคะไม่ใช่ว่าไปถึงบ้านแล้วโยนแม่เก็บให้หน่อย อ่า พ่อเก็บให้หน่อยอย่างนี้ดีไหมคะไม่ดีเลยเป็นเด็กไม่น่ารักนะคะ อ่าเราต้องเป็นเด็กดีมีวินัยเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งแต่เด็กโตขึ้นจะเป็นคนเก่งผู้ใหญ่ก็จะรักก็จะได้ชมว่าเออเด็กหญิงอ่าไอรีนเป็นคนเก่งน่ารักนะรู้จักเก็บรองเท้าเก็บถุงเท้าให้เป็นระเบียบมีวินัยนะคะ อ่าวันนี้คุณครูจะสังเกตแล้วเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะสังเกตนักเรียนเก็บกระเป๋าถูกที่ไหม อ่าเก็บอ่าที่นอนถูกที่ไหม เก็บรองเท้าถูกที่ไหม เก็บผ้าเช็ดหน้าถูกที่ไหม นะคะ แล้วอะไรอีกแก้วน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันของใช้พวกเราทุกอย่างเนี่ย ของเราเนี่ยจะเก็บเข้าที่ให้ถูกต้องไหมคุณครูจะสังเกตนะคะไหนใครอยากเป็นคนเก่งอ่าถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องเป็นเด็กดีมีวินัย เป็นเด็กที่น่ารักเก็บของให้ถูกที่ สมุดดินสอใช้แล้วต้องเก็บใส่ กระเป๋าตัวเองนะคะ ของอุปกรณ์การใช้ทุกอย่างให้เป็นระเบียบไม่ใช่ว่าสีใช้แล้วทิ้งเกะกะในห้องอย่างนี้เป็นระเบียบไหมคะไม่เป็นต้องให้เป็นระเบียบเก็บให้ชั้นเรียงให้ถูกต้อง นะคะเก็บให้ดี จะได้เป็นเด็กน่ารัก ไม่ต้องให้คุณครูถามว่า อันนี้ของใครเอ่ยเอาไปเก็บ อันนี้ของใครเอ่ยเอาไปเก็บ อย่างนี้ดีไหมคะ ไม่ดีไม่เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ ไหนเข้าใจแล้ว เก่งมากเลยเอาตัวเพิ่งให้ตัวเองหน่อย ตั้งแต่วันนี้ไปคุณครูจะสังเกตนะคะ การเก็บของใช้ของตัวเอง เก็บเป็นยังไง เป็นระเบียบไหมเป็นเด็กดีมีวินัยไหม ให้ผู้ใหญ่รักไหมไปถึงบ้านก็เหมือนกันไม่ใช่ที่อยู่โรงเรียนนะคะ ไปอยู่บ้านก็เหมือนกัน เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปโยนโยน คุณพ่อคุณแม่ก็จะมีบอกที่โต๊ะให้วางรองเท้าให้ถอดตรงที่ระเบียงบ้านนะเราไปถอดให้ถูกที่นะคะ จะได้เป็นเด็กน่ารักของคุณครูตุ๊กตา เข้าใจไหมคะ อ่า เข้าใจแล้ว เสร็จแล้ววันนี้คุณครูจะให้ระบายสีของใช้ของตัวเอง มีอะไรบ้างเอ่ยเอาทบทวน ของใช้ของเรามีอะไรคะ มี กระเป๋า อ่า ที่นอน ผ้าเช็ดหน้า แก้วน้ำ อะไรคะ รองเท้านะคะ จะให้ระบายสี ระบายสีให้สวยงามออกนอกเส้นไหม ไม่ออกนอกเส้น ระบายสีให้อยู่ในเส้นสีดำๆนะคะ เราเรียนมาจากอนุบาลหนึ่งแล้วเรื่องการระบายสี ต้องระบายสีให้สวยงาม เราจะได้โตขึ้นจะได้สวยๆงามๆเหมือนที่เราทำงาน ถ้าเราทำงานเป็นระเบียบโตขึ้นแล้วก็จะเป็นระเบียบนะคะ เป็นเด็กที่น่ารัก เก็บของเข้าที่ ต้องจำไว้เก็บเอาเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งสิคะ เก็บที่นอนไว้ไหน อ้าว เก็บที่นอนไว้ในไว้ในล็อกเกอร์ตู้ กระเป๋าล่ะคะ กระเป๋าก็เก็บไว้ในล็อกเกอร์ คุณครูเอาให้นะคะ แก้วน้ำ แก้วน้ำเอาไว้ชั้นแก้วน้ำนะคะ อะไรอีกรองเท้าจะมีชั้นรองเท้าหน้าโรงเรียน หน้าห้องเรียนนะคะ ไม่ใช่หน้าโรงเรียนหน้าห้องเรียน ผ้าเช็ดหน้า เช็ดแล้ว เช็ดหน้าแล้วเราก็ไปผึ่งไว้จะมีในห้องน้ำแขวนแขวนแขวนไว้นะคะ แขวนไว้ให้เป็นระเบียบของตัวเองจำของตัวเองได้ไหมคะ จำได้อ่านะคะ อ่าคุณครูจะเริ่มสังเกตตั้งแต่พรุ่งนี้ใครจะเป็นเด็กดีมีวินัยมีระเบียบ นะคะ อ่าสวัสดีค่ะทำใบงานได้นะคะ ฝากด้วยอีกเรื่องหนึ่งคุณครูฝากไปถึงบ้านเดี๋ยวคุณครูจะสอบถามผู้ปกครอง ว่าเก็บรองเท้าเป็นระเบียบไหมเก็บกระเป๋าเป็นระเบียบไหมเก็บผ้าเช็ดหน้าเป็นระเบียบไหมเดี๋ยวคุณครูจะถามผู้ปกครองมาส่งพรุ่งนี้ ถ้าใครเก็บเป็นระเบียบพรุ่งนี้คุณครูจะกอดทุกคนทุกคนเลย อยากให้คุณครูกอดไหมคะ ค่ะค่ะค่ะ อ่าทำการการบ้านได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ใบงานแจก ค่ะ